วันนี้เราก็จะมาทำภารกิจแบบว่าเราจะขอตังย่าไปซื้อลูกบอลในเมืองนะครับ
เดี๋ยวมึงดูเลยนะมึงดูคนดิคนเขานอนอยู่เนี่ยเห็นไหม เออเนี่ยไอ้เหี้ย
โอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็จะมาทำภารกิจแบบว่าเราจะขอตังย่าไปซื้อลูกบอลในเมืองนะครับก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้ไปหรือเปล่านะพี่จะขอประมาณสัก ร้อยหนึ่งไป เพราะพี่มีอยู่ประมาณสี่ร้อยอ่ะพี่ขอย่าร้อยหนึ่งขอพ่อร้อยหนึ่งดูดิว่าจะขอได้แต่เราจะขอย่าก่อนนะเพราะว่าย่าเขาอยู่นอกบ้านเราจะไปขอ ไม่รู้ว่าเขาไม่รู้ว่าจะเขาไม่รู้ว่าเขาจะให้ไปหรือเปล่านะเออเราลองไปแอบตั้งกล้องเราลองไปขอกันดูเลยไป
งานก็มีที่สิบสอง สิบสองมีรถสิบสองมีลิเก สิบสามใช่ เอ้ยสิบสามนี่หว่า ก็ไม่ได้ไปก็ไม่ได้
สิบสามสิบสี่สิบห้างาน
จ๋าไม่ขอตังค์มั่งร้อยหนึ่ง
พอไหม
ลูกลูกบอล
ฮะ
ซื้อลูกบอล
ไปซื้อไหน
ในเมืองเลย
ร้อยเดียวเนี่ยนะ
เอา ไปมีอีก
จะไปเมื่อไหร่
วันนี้ มึงมีไหมล่ะ
มี มีห้าร้อยได้มีเอาร้อยนึง มีสี่ร้อย
ไม่คิดว่าจะให้ไง
นะ
ไม่คิดว่าจะให้
อ่ะมาเอาคืนมาไงอ่ะ
เออ
ทำนี้ทั้งเนี่ยคำนึงเหลือแค่นี้เช้า
เอายังไม่มี
มึงเตะไหมล่ะ
นิดเดียวให้เอานะลูก
มาร้อยหนึ่ง
คนละร้อยไปลูกช่วยกัน นิดเดียวให้เอาเด้อ เจ้าซื้อหอมกระเทียมซื้อพริกมุก ซื้อกับข้าว
ไปซื้อที่ไหน
ซื้ออะไร
เนี่ย
อ่ะตลาดนัดนู้นมาเทา
เนี่ยบอกยายแก่เลยแตก
ก็แตกก็ซื้อของไง
อ้าว
ซื้อหมูก็สามร้อยแล้ว
หมดละ
อะไร
ดังที่แตก
ก็เหลือสองร้อยเนี่ย ซื้อพริก
โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้ตังค์มาเป็นที่เรียบร้อยนะเราขอย่าร้อยหนึ่งแล้วก็ขอน้องอีกร้อยหนึ่งอ่ะตอนนี้เราก็มีอยู่สองร้อยแล้ว เราก็จะไปซื้อกันเลย เราอาจจะอาจจะโดนตำรวจจับไปไหนนะเพราะเราขี่รถไปในเมืองอะไรเงี้ยโอเคนะครับเดี๋ยวพี่จะซื้อมาให้น้องๆดูกันว่ามันเป็นยังไงลูกบอลอ่ะโอเคเดี๋ยวไปถ่ายร้านด้วย ไม่รู้ว่าเขาจะให้ถ่ายหรือเปล่านะแต่ก็จะไปพี่ก็จะพยายามถ่ายอ่ะโอเคไป
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ในเมืองพิษณุโลกแล้วนะ ผมอายเขาทุกคนนี่ นี่ผมไม่กล้าถ่ายไงผมเลยมานั่งเปิดตรงเนี้ยโอเค ดูดิเดี๋ยวผมไม่ดู เชี่ยผมอายวะปิดปิดไว้ก่อนดูนะ เนี่ย เนี่ยทุกคนผมมาถึงนี่แล้วนะผมว่าผมจะไปซื้อแล้วนะ ร้านกวางไข่นะมีสาวๆอยู่ผมเลยไม่กล้าถ่ายผมเลยเดินมาตรงเนี้ย โอเคนะ เนี่ยมึงดูเลยนะมึงดูคนดิคนเขานอนอยู่เนี่ยเห็นไหม เออเนี่ยไอ้เหี้ย ทุกคนครับวันนี้เกิดปัญหาใหญ่แล้วนะครับเราไม่มีเน็ตนะ เราไม่สามารถโอนตังค์ให้เขาได้ถ้าเกิดเราไม่มีเน็ต เราต้องไปหา ที่เติมตังค์ก่อน โอเคเหี้ยกูอายเขาอ่ะกู ไม่กล้ามองใครเลยกูไม่ได้มาในเมืองนะทุกคนผมอายเขาเลยไอ้เหี้ย โอเคนะครับไปมาหาที่เติมตังค์ก่อน โง่
โอเคครับตอนนี้เราก็กลับมาที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเราไม่สามารถถ่ายให้ดูได้เพราะว่าสาวเขามองเราอ่ะ ผมก็เขินเนี่ยแล้วผมก็อ่ะถ้าเกิดผมไปถ่ายอย่างนั้นใช่ไหมแล้วเขามองเขาอาจเขาอาจชอบผมอยู่ใช่ไหมแล้วผมไปทำงานเขาอาจจะไม่ชอบผมไปก็ได้เออเรามาดูลูกบอล เนี่ยครับลูกบอล ผมจะแกะให้ดูเลยว่ามันเป็นยังไงอ่ะ เย้ เขาแถมที่สูบมาด้วยนะเขาเรียกว่าจุ๊บอะเนี่ยที่สูบอะ เออ เนี่ยท่านผู้ชมดูดิ ไม่อยากจะคุยเยอะ โชว์สเต็ปหน่อยหนึ่งละกัน เห็นไหม เนี่ยครับก็ไม่อยากจะคุยเยอะพี่เป็นนักบอลทีมชาตินะถ้าเอาจริงๆอะ เอ้ย เดี๋ยวพี่จินเดี๋ยวพี่จะขึ้นไปดรอปบนเก้าอี้นะจะให้น้องๆดูไงว่าความโหดพี่เป็นไง เนี่ยครับมันเร็วเกินเนี่ยพี่ดอกไปละสองพันล้านอะ เดี๋ยวจะเอาไปย่าดูกันนะว่าย่าเขาจะรู้สึกไงกับการที่เราซื้อบอลมา โอเค
สวยไหมอะ
เนี่ย
ก็ไม่ไม่เอาตังค์ล่ะก็ไม่เห็นว่าอะไร
โอเป้อะ
แปลว่าอะไร
แล้วพ่อเป้เขาจะโทรมาทำไม
เอ้าเขาก็ให้เอาตังค์กับย่าเขายืมย่าให้เป้ อ่ะแล้วเขาจะเอาตังค์ไหนมาให้อ่ะพี่เป้พ่อแปะ
คิดว่านั้นมันไม่เอา
คิดว่าอะไร
อยากอยากได้ตังค์ย่างไง
เขาอยู่ถึงโน่นเลยเขาจะเอามาให้ยังไงเขาก็เอากับย่าก่อนเดี๋ยวเขาก็ใช้คืน เขาก็บอกอยู่
เอามี่มันไปไหน
มันอยู่ในบ้านมันบดไม่ไหวหรอกมันก็ช่วยแกะอันนั้นอันนี้แล้ว
ไปบดให้ไปช่วยบด อย่างร้อนเลย ไปกินน้ำ นะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็เลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นี่ครับก็ไปซื้อบอลมาแค่นี้แหละ <sighs> พี่ไม่กล้าไงพี่ไปคนเดียวเลยพี่ไม่กล้าถ่ายจริงอะพี่จะแวะตลาดด้วยนะที่ผ่านตลาดมาพี่จะแวะไปว่าไปเตะบอลในตลาดให้เขาดูไงแต่พี่ไปคนเดียวพี่โดนส้นตีนขึ้นมาทำไงน้องๆจะรับผิดชอบไปละโอเคนะครับถ้าเกิดชอบกดไลค์กด subscribe ด้วย ไป